ไอสัตว์เอ้ย กูไปเคลียร์ตัวนั้นแป๊บ
บัคเฟล
อ๋อ เออตัวนี้ตายเหมือนโลกเลย เฮ้ยเท่ว่ะสัตว์ ไอสัตว์เจ๋ง แต่ละท่าไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็เด้าถังตาย
<laughs> รวมเฟลใช่ไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์ โอ้เด็ดว่ะ ทำไมมันต้องเดินกระตุกกระตุกวะ
เดินกระตุกไงอะ
มันเดินแล้วมันก็นั่งเดินแล้วก็นั่งเหมือนจะนั่งเหมือนจะยกปืนเดินแล้วก็เหมือนจะยกปืนอะไรเงี้ย เพื่ออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เออเว้ยเจ๋งดิ นั่น
แปลกแปลก
เอาวิ่งมาไอ้ ลูกหมดโอ้ โหเกือบ
บั๊กคนลอยกลางอากาศนะ
นายไม่เห็นเราเลยสัตว์เลย
ผมชอบบักฆ่าตายอะ
บั๊กหน้าตาย
รถ
หมอบแล้ว
เป็นบั๊กที่หาสุดละ
หมอบแล้วมึงเอาตัวรอดเอาตัวรอด
ใช่ <laughs> นั่ง นั่งแบบโอ้โหแบบอย่างหา ไม่ไปแม่งอะบ้านด็อกเตอร์นะ
อ้าวลุง ที่บ้านไม่มีที่นอนเลยครับ
<laughs> นอนกลางถนน
<laughs> มันนอนอะไรตรงนี้ลุง
เดี๋ยวผมเอาเรือไปหาฉลามก่อน
เอาอีกแล้วลุง <laughs> บ้านไม่มีที่นอนนะ
<laughs>
เยี่ยมันนอนเรี่ยราดโหนอนขาลอยด้วยอย่างเท่
ตาย ตายแล้วครับ
เอา
ตาย
เราไปยังไงอะเนี่ย
ตาย
เจียเมื่อกี้ชนผมม้วนหลัง
นี่ไงให้วางระเบิดอันนี้
อ๋อ เฮ้ยกดมาดูเลยนี่ดิ
นะ
นี่อะไรวะ
ไหน ยาชา
เนี่ยอันนี้อะไรวะ
<coughs> ไหนอะ
เห็นป่ะเนี่ย ไอเนี่ย
ที่ยืนอยู่เนี่ยนะ ต้นไม้เลยนะ
ไม่ เราอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ข้างหลัง
อ้าว พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ข้างล่างเนี่ย
แหลกกันแหละ
เอาเลยพี่เห็นมันมี NPC ยืนหำแข็งอยู่ตรงเนี้ย แล้วแม่งยิงมันก็ไม่เป็นไรเลยมันก็เฉย
เติมกระสุนก่อน เอาไม่มีที่เติมด้วย
รีโร่ดิตะโกนใส่หาขี้ปากใส่ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะโกดมันแข็งมาก แข็งมากมันไม่ตายเว้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรจะแข็งแกร่งปานนี้นะครับ
ใจเย็นเลย เย็น กูบอกใจเย็นไง
จะแข็งไปไหนนะฮะ แข็งไปไหนนะจ๊ะ ไอสัตว์เลือดเต็มหน้า เฮ้ย
ผมเห็นพี่ยืนตรงนี้อยู่เลย
เอาเหรอพี่เห็นใครมายืนตรงนี้ไม่รู้ โอ้ฉันนอนสบายจังเลย นี่ ไอ้นี่นาทิม โอ
หากระสุนก่อนเดี๋ยวมีบู
้สีเพ่งเยอะ
เดี๋ยวมีบูต่อเลยพี่เนมหากระสุนเลย
ถ่ายตุ๊ดยิ้มหายอ่ะ What the fuck
ปัก
กูเกิดปุ๊บกำลังเดินมาแล้วกูก็ตายเฉยเลย
ผมเห็นพี่วาร์ปไปข้างหน้าเลยแหละ
เอาเลย ไปค่ะอ้าว ยังอยู่ตรงนี้ อะไรวะ
City shining bright.